จากสามกล่องรู้สึกว่าดีขึ้น
อ๋อ
เดินอะไรนี่สบายเลยผิวเลย เมื่อก่อนนี่เข้าห้องน้ำก็ลำบากครับ
ค่ะ
อันเนี้ยนะ มีเงินเท่าไหร่ ถ้าเราร่างกายเราผิดปกติเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตให้มันเป็นปกติได้ เพราะฉะนั้นทางเลือกของเรามี ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าเบาขึ้นไง เบาเข่า
อืม
เมื่อก่อนไม่ถ้าไม่ได้กินเนี่ยมันหนักอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
เข่านี่มันหนักต้องช่วยกัน
ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นดีบูนหรือดีบูเน่แบบผงชงดื่มรูปแบบกล่องก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
คือเมื่อก่อนผมเคยปวดเข่านะฮะ
ค่ะ
เดินเหินแทบไม่ได้แล้วลุกขึ้นลุกนั่งแทบไม่ไหวผมกินไปแล้วกล่องหนึ่งมันจะดีขึ้นดีขึ้นกล่องที่สองเริ่มรู้สึกแล้วครับว่าเออมันจะไอไอไอที่ปวดปวดมันจะเริ่มคล้ายๆทุเลาไปทุเลาไปฮะ
อืม
จากนั้นผมจะกินเป็นเป็นผงรู้สึกว่าจะเป็นหมดไปสามกล่อง
ค่ะ
จากสามกล่องรู้สึกว่าดีขึ้น
อ๋อ
เดินอะไรนี่สบายเลยผิวเลยเมื่อก่อนนี่เข้าห้องน้ำก็ลำบากครับผมนี่ลุกไม่ไหวจากลุกไม่ไหวเขานั่งไม่ลงฮะลุกได้เดินได้
ค่ะ
ปวดเข่า แล้วก็ปวดเนื้อปวดตัว ปวดทั้งตัว
อืม
แล้วก็ปวดเส้นข้าง ปวดหลังล้าว คือ คือทั้งตัว
ลำบากไหมคะ การใช้ชีวิตการเดินเหินของเรา
โอ้ลำบาก ลำบากมากเลยค่ะ คือไม่มีความสุข จะนอน จะเดิน จะ ทุกขณะในความรู้สึกเราอะ มัน มันเจ็บไปหมดอะ
อืม
เจ็บ
รู้สึกว่าดีขึ้นจนเราประทับใจในผลิตภัณฑ์ประมาณกี่กล่องแรกคะ
ใช่ สอง กล่องแรกนี่ก็ ก็ ก็รู้เรื่องว่า เออ มันดีขึ้นมาก
โอ้โฮ
ๆมันดีขึ้นมาก
สุดยอดเลยค่ะอันนี้คือพี่อุตส่าห์เป็นมานานด้วยเนาะ
ๆมันดีขึ้นมากๆ อุ๊ย หลายปีมาก
เจ็ดปีเห็นที่เล่าให้ฟัง
ๆเลยค่ะค่ะเนี่ยขอแนะนำเลยว่าดีจริง ๆ ค่ะ เพราะเราเป็นหลายปีมาก อ แล้วเราก็ทุกข์ทรมาน เรานอนไม่ได้ เราเดินไม่ได้ เราใช้ชีวิตไม่มีความสุข แต่ตอนเนี้ยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อ
โอเคืมาก
ม
ๆ ชีวิตเรามีความสุข เราไปไหน เราทำงาน เราแฮปปีทุกสิ่งทุกอย่าง อันเนี้ยนะ มีเงินเท่าไร ถ้าเรา ร่างกายเราผิดปกติเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตให้มันเป็นปกติได้ เพราะฉะนั้นทางเลือกของเรามี ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นดีบูนหรือดีบูเน่แบบผงชงดื่มรูปแบบกล่องก็จะเป็นแบบนี้เนาะเป็นลักษณะกล่องสีเขียว สินค้าของแท้ค่ะจะมี คิว อาร์ Code ด้านด้านข้างกล่องนะคะ ที่เราสามารถตรวจสอบได้ สามารถสแกนในแอปพลิเคชัน ไลน์ เด้งขึ้นตรวจสอบได้ค่ะ มีซีลพลาสติกห่อหุ้มรอบๆนะคะ ไม่มีรอยบุรอยแกะอะไรเนาะมีหมายเลข อย.นะคะ อยู่บริเวณด้านข้างกล่องรวมถึงหมายเลขฮาลาลนะคะ ดังนั้นผู้ที่เป็นมุสลิมหรือว่าอิสลามก็สามารถทานได้ด้วยเนาะ ก็จะมีลายน้ำให้ด้วย ตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์ของทางบริษัทนะคะ ที่สามารถทำได้เพียงผู้เดียวเนาะ เป็นลายน้ำของทางบริษัทเวลาเรามองอะค่ะ เวลาโดนแสงเนาะก็จะเห็นชื่อบริษัท ดี Network อยู่ด้านในนะคะ
ข้อใหญ่มันปวดมากอ่ะ
อ๋อ
ทนไม่ได้อ่ะไปไหนไปคนเดียวไม่ได้แล้วอ่ะ กระดูกหลังทรุดแล้วอ่ะ
กระดูกหลังทรุด
จ้า
อ๋อ มีอาการปวดหลัง
จ้าต้นคอไงต้นคอ
ปวดตั้งแต่ต้นคอ
จ้า
แล้วก็ปวดบริเวณไหนอีกคะ
ข้อข้อแขนไง
ปวดแขนไหมคะ
จ้า
ปวดแขนแล้วก็ลงบริเวณข้อ
ปวดแขน จ้า
คุณยายทานไปแล้วประมาณสิบวันเป็นยังไงบ้างคะ
จ้า ก็รู้สึกว่าเบาขึ้นไงเบาเข่า
อืม
เมื่อก่อนไม่ถ้าไม่ได้กินเนี่ยมันหนักอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
เข่านี่มันหนักต้องช่วยกัน เดี๋ยวนี้ไถ่ถ้าแต่เจ็บกระดูกเจ็บข้อเจ็บอย่างก็กินเตอะยายกินมาแล้ว ยายรู้สึกว่ามันดีขึ้น ถ้ามันมียาตัวนี้ละยายก็ไปไหนมาได้แล้วถ้ามันถูกโรคของเฮานะมันกำแปงแล้วนะ กองตีอี้อ่ะเฮากินมื้อนั้นเสี่ยงนักเหลือนี่นะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะค่ะคุณยายจันเต็งใครที่มีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรเข้ามาปรึกษาหรือว่าสอบถามได้ตลอดค่ะทั้งเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างหรือ
จ้า
ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง หก สาม ย้ำนะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง หก สาม ค่ะ